ห้ามพลาดกับดวง 12 ราศีครึ่งปีหลัง ใครเฮง ใครปัง ใครรักฉ่ำ ใครรวยแบบตะโกนมาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ ห้ามพลาดกับดวง 12 ราศีครึ่งปีหลัง ใครเฮง ใครปัง ใครรักฉ่ำ ใครรวยแบบตะโกนมาฟังกันนะครับ ราศีแรกกันก่อนเลยนะครับ ราศีเมษเฮงยืนหนึ่งลงทุนรับทรัพย์ ดวงชะตาฟ้าเปิดแถมยังรักดีมีเสน่ห์ด้วยครับ จากอิทธิพลของดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และดาวศุกร์ส่งผลให้การงานของชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลังมิถุนาถึงเดือนตุลาคม มีแรงกดดันสุดๆสำหรับงานประจำแต่มีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน มีโอกาสดีในการแสดงความสามารถครับ เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม ยืนหนึ่งในเรื่องการลงทุนรับทรัพย์แบบจัดเต็มครับ ช่วงนี้การลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าดี โดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์ งานด้าน marketing การขายการตลาด รวมไปถึงธุรกิจส่งออกครับ อาชีพเฉพาะอย่างวิศวกร สถาปนิก นักคิด นักเขียน งานที่เกี่ยวกับการออกแบบการใช้จินตนาการ ช่วงนี้โดดเด่นเป็นที่สุดครับ การเงินต้องระมัดระวังเล็กน้อยในช่วงกลางปี คือเดือนมิถุนากรกฎามีเรื่องให้ใช้จ่ายเงินมากเป็นพิเศษครับ ทั้งของตัวเองและก็ของคนรอบข้าง แต่ในช่วงของเดือนสิงหาถึงเดือนพฤศจิกา มีโชคดี มีลาภลอยฟลุกๆ แล้วยังมีผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนด้วยครับ จะซื้อบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ขยายครอบครัวทำในช่วงนี้เลยนะครับ ยังเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรักด้วยครับ เสน่ห์แรงเป็นพิเศษที่อกหักรักคุดตั้งแต่ในช่วงต้นปีถึงกลางปี กลางปีเป็นต้นไปเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ ช่วงนี้คนเก่าจะรีเทิร์นกลับมา สำคัญอยู่ที่ว่าเรามีคนใหม่แล้วหรือยังนะครับ ในช่วงของเดือนกันยาตุลายังเป็นช่วงเดือนของการตัดสินใจในเรื่องของความรักอีกด้วย จะ เปลี่ยนแปลงจะขยับขยายบ้านที่อยู่อาศัย จะมีบุตร จะแต่งงานเดินหน้าลุยคุยกับคนรักได้เลยครับระมัดระวังสุขภาพเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเดือนมิถุนาถึงเดือนกันยากล้ามเนื้อกระดูกครับ ในช่วงเดือนตุลาถึงเดือนธันวาระวังสุขภาพทางเดินอาหารครับ มีโอกาสรับพลังบวกแบบจัดเต็มกับองค์พระพุทธรูปปางสมาธิ เช่นพระพุทธเทวปฏิมากร วัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพนะครับ หรือองค์หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวราราม ฉะเชิงเทราครับ สร้างทานบารมีด้วยการทำบุญทุนการศึกษาให้เด็กยากจนคนยากไร้เป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับ ราศีพฤษภเฮงยืนหนึ่งสอบเด่นยอดพุ่งเงินล้นครับสำหรับครึ่งปีหลังนี้เดือนมิถุนาถึงเดือนกันยาโดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของการส่งออกธุรกิจด้านการเกษตรการสอบการแข่งขันได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสครับโดดเด่นเป็นพิเศษโดยเฉพาะนักคิดนักเขียนนักเรียนนักศึกษานักวิชาการ มีข่าวดี การขยับขยายงานการเลื่อนตำแหน่งและยังมีเกณฑ์เดินทางแบบกระทันหันด้วยครับเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนชาวราศีพฤษภดวงชะตาฟ้าเปิดโดดเด่นเป็นพิเศษทั้งงานประจำและการลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าเรียกว่าออเดอร์เข้ามาแบบฉ่ำๆเลยครับการขายการตลาดงานด้านออนไลน์เด่นแล้วยังมีโชคจากผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งผู้หญิงผิวสองสีรูปร่างสันทัดเจ้าเนื้อนำโชคที่ดีมาให้อีกด้วยครับความรักของชาวราศีพฤษภโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับในช่วงของเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนยังมีเกณฑ์ได้รับของถูกใจจากคนรักด้วยและคนโสดจะได้เจอคู่ที่มีฐานะครับระมัดระวังสุขภาพทางเดินหายใจปอดหลอดลมในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาเดือนกันยาถึงเดือนพฤศจิกาต้องระมัดระวังทางเดินอาหารครับรับพลังบวกแบบจัดเต็มขอพรองค์พระแม่ลักษมีครับสวดโอมมหาลักษมีวิษณุปริเยนมัต อธิษฐานจิตขอพรเรียบร้อยแล้วถวายด้วยดอกบัวสีชมพูนะครับสำหรับเรื่องการค้าขายการเดินทางและเรื่องของครอบครัวให้อธิษฐานจิตขอพรต่อองค์หม่าโจ้หรือเจ้าแม่ทับทิมอธิษฐานจิตขอพรเรียบร้อยแล้วให้พูดคำว่าบ่วงสื่ออยู่อีหมื่นคำอธิษฐานสมปรารถนาด้วยนะครับ ราศีมิถุนเฮงยืนหนึ่งเรื่องธุรกิจปังบันเทิงเด่นงานบริการยอดเยี่ยมครับรวมไปถึงความรักยังฉ่ำๆและก็เบิกบานอีกด้วยครับสำหรับราศีมิถุนในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมต้องระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางรวมไปถึงซ่อมรถซ่อมบ้านยานพาหนะครับแต่ในช่วงของเดือนสิงหาถึงเดือนพฤศจิกางานด้านบันเทิงโดดเด่นเป็นพิเศษธุรกิจบริการมีเกณฑ์ขยับขยายครับรวมไปถึงธุรกิจด้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ยังมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีอีกด้วยครับตัวเลข 2916 เป็นชุดเลขมงคล มีความหมายถึงความราบรื่น มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จจากเพศตรงข้าม รวมไปถึงเรื่องของความรักอีกด้วย จะใช้ต่อท้าย ID Line หรือเป็นหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ก็ใช้ได้ครับ ความรักของชาวมิถุนนะครับ เดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหายังต้องระมัดระวังมีคู่แข่ง ช่วงนี้ต้องให้เวลากับคนรักบริหารเวลาให้ถูกต้องและต้องสมดุลด้วยนะครับ เดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน จะแต่งงานขยับขยายบ้าน จะซื้อบ้านที่อยู่อาศัยจะมีบุตร ช่วงนี้เดินหน้าลุยคุยกับแฟนได้เลยครับสำหรับสุขภาพต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับอวัยวะสืบพันธุ์รวมไปถึงกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาและของมีคมในช่วงเดือนสิงหาและเดือนตุลาคมครับ มีโอกาสรับพลังบวกดีๆ ขอพรองค์พญาศรีสัตตนาคราชที่จังหวัดนครพนม ขอพรองค์แชเหล่งเอียะเทพเจ้ามังกรเขียวที่วัดทิพยวารีบ้านหม้อและยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตด้วยการสวดบารมี 30 ทัศ ราศีกรกฎเฮงยืนหนึ่ง เรื่องศิลปิน นักแสดง ยูทูบเบอร์ โปรแกรมเมอร์ คิวทองแบบสุดๆไปเลยครับ รวมไปถึงธุรกิจด้านต่างประเทศ การติดต่อสื่อสาร งานด้านอาหารเครื่องดื่ม โดดเด่นเป็นพิเศษ ยังมีโอกาสดีจากดาวศุกร์ดาวเกตและดาวพุธส่งพลังให้พูดอะไรแล้วเป็นเงินเป็นทองในช่วงปลายปีแบบนี้ครับ เดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน ระมัดระวังเล็กๆ เกี่ยวกับสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาและเรื่องของสายตา แต่โดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องช่องทางธุรกิจใหม่ๆ ผู้ชายขาวเจ้าเนื้อ ผู้หญิงผิวสองสีสันทัดอายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับ ในช่วงเดือนตุลาถึงเดือนธันวา ปลายปีดวงชะตาฟ้าเปิด อาหารเครื่องดื่มธุรกิจบันเทิง งานด้านศิลปิน นักแสดง โดดเด่นเป็นพิเศษ เรียกว่ารับทรัพย์แบบฉ่ำๆไปเลยครับ การเงินโดดเด่นตั้งแต่กลางปีถึงปลายปี แม้จะมีเรื่องให้ใช้จ่ายมาก แต่มีการเงินที่ดีเข้ามามาก มีสภาพคล่อง ไม่ค่อยเหลือเก็บ ต้องบริหารจัดการให้ดี ให้มีเก็บมีใช้ มีเผื่อไว้อนาคตด้วยนะครับ ตุลาคมถึงธันวาคมยังได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า จากการลงทุนตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาด้วยครับ ใครโสดพบเจอความรักจากการเดินทาง การติดต่อประสานงานครับ แล้วยังมีโชคจากบุตรและบริวารอีกด้วย สุขภาพของชาวราศีกรกฎระมัดระวังกล้ามเนื้อกระดูกและทางเดินอาหาร รับพลังบวกจัดเต็มอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์เจ้าพ่อกวนอู รับพลังจากดาวเจี้ยงแชร์หรือว่าดาวขุนพล สวดพระคาถามหาจักรพรรดิเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต ราศีสิงห์เฮงยืนหนึ่งเรื่องงานเด่นผู้ใหญ่ส่งเสริมทำถึงแน่นอนครับ 7 2 3 6 เป็นชุดเลขมงคล พลังแห่งการเดินทาง ความรักส่งพลังใจให้กับเรา และหมายถึงเสน่ห์จากคนรอบข้างด้วยครับ การงานก้าวหน้า มีทั้งผู้ใหญ่และบริวารสนับสนุนส่งเสริมครับ มิถุนาถึงสิงหาได้รับข่าวดีและยังมีลาภลอยฟลุกๆเกิดขึ้นด้วย แต่ระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาผิดพลาดต้องดูให้รอบคอบนะครับ ช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องกล้ามเนื้อกระดูก รวมไปถึงซ่อมรถและยานพาหนะ การเงินในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเหลือเก็บ แต่มีสภาพคล่องเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปครับ มีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของการลงทุนด้านต่างประเทศ ธุรกิจขนส่งโลจิสติกเป็นพิเศษครับ เรื่องหัวใจของชาวราศีสิงห์เดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหาต้องระมัดระวังอารมณ์ขึ้นลงทั้งของตัวเราและคนรอบข้างด้วย ระวังเข้าใจผิดหงุดหงิดหัวใจกันนะครับ ในช่วงของเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน มีข่าวดีเป็นพิเศษสำหรับคนที่ยังโสดครับ มีเกณฑ์พบเจอความรักที่พัฒนาเป็นคู่ได้ สุขภาพระวังเรื่องของความดันเส้นเลือด หัวใจ ดูแลแล้วก็ออกกำลังกายให้เหมาะสมด้วยนะครับ อธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พญาครุฑและอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์เจ้าแม่กวนอิมที่มูลนิธิเทียนฟ้านะครับ รับพลังบวกแบบจัดเต็ม องค์พญาครุฑรุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทอง สำหรับองค์เจ้าแม่กวนอิมที่มูลนิธิเทียนฟ้าอธิษฐานจิตขอพรในเรื่องของสุขภาพ ความสุข ความสงบ ความร่มเย็นเป็นสุขครับ ราศีกันเฮงยืนหนึ่ง งานใหม่โปรเจกต์ใหญ่ ลุยได้เลยครับสำหรับครึ่งปีหลังถือเป็นช่วงเวลาดวงชะตาฟ้าเปิดของชาวราศีกันอย่างแท้จริงครับ ดาวสำคัญสำคัญมารวมพลังกัน ทั้งดาวเล้งเต็ก ดาวมังกรแห่งคุณธรรม ดาวไทเอียงความเจริญรุ่งเรืองสว่างไสว ดาวสำคัญนี้ส่งพลังให้การงานมีช่องทางมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาช่วงนี้เดินหน้าลุยคุยกับนายได้เลยแต่ที่สำคัญที่สุดต้องกล้าๆหน่อยนะครับออกจากเซฟโซนเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันเราอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่เราอาจจะได้เจอโอกาสใหม่ๆทั้งในเรื่องของการงานทั้งในเรื่องของธุรกิจ และเราอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวเราหรือว่าเราไม่เคยทำไม่ชำนาญต้องลองดูก่อนนะครับไม่แน่นะครับเราอาจจะได้ค้นพบตัวเราที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นในครึ่งปีหลังนี้ก็เป็นไปได้ครับ เปิดใจกว้างๆรับทั้งความรักรับทั้งความสุขและรับทรัพย์เข้ามาด้วยนะครับช่วงกลางปีตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงเดือนตุลายังมีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามาใหม่ๆรวมไปถึงรายได้พิเศษที่เกิดจากความสามารถของตัวเราด้วยครับ สุขภาพต้องระมัดระวังโรคเก่าอาจจะกลับมาได้รวมไปถึงต้องระวังเส้นเลือดหัวใจความดันและกล้ามเนื้อข้างขวาเป็นพิเศษครับ รับพลังบวกแบบจัดเต็มอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์ไฉสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภสวดโอมชัมพาลาจาเลนไนเยโซฮาและขอพรต่อองค์ไทเอียงหรือองค์สุริยเทพที่วัดเล่งเน่ยยี่หรือวัดทิพยวารีที่บ้านหม้อครับ ชาวราศีตุลเฮงยืนหนึ่งเรื่องปัญหาคลี่คลายชะตาฟ้าเปิดการงานรุ่งโรจน์รักพร้อมลุย เลขพลังคือ 1 2 4 9 หมายถึงคำพูดที่ประสบความสำเร็จนำเงินทองมาให้และเป็นที่ชื่นชอบทั้งของเพศตรงข้ามและเรื่องของความรักด้วยนะครับ1 2 ยังมีความหมายถึงโดดเด่นในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเป็นพิเศษครับการงานชะตาฟ้าเปิดปัญหาต่างๆที่ลุมเร้ามาตั้งแต่ต้นปีถึงกลางปีชาวราศีตุลจะพบทางออกและคลี่คลายปัญหาได้ครับผู้ใหญ่ส่งเสริมเป็นพิเศษสำหรับงานด้านราชการงานประจำมีโอกาสใหม่ๆในการทำงานตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงเดือนกันยายนครับเดือนตุลาถึงเดือนธันวาเป็นเดือนแห่งโชคดีในเรื่องของการเงินการลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าเอกสารสัญญาคดีความต่างๆงานทางด้านกฎหมายโดดเด่นเป็นพิเศษพูดคุยตกลงกันได้เรียบร้อยดีครับ ระมัดระวังเดือนกรกฎาคมและเดือนตุลาคมสำหรับเรื่องเสียเงินซ่อมรถซ่อมบ้านยานพาหนะต่างๆบ้างนะครับแล้วยังต้องดูแลเรื่องของการเดินทางเป็นพิเศษครับสิงหาถึงธันวาคมมีโชคจากเพศตรงข้ามและมีโชคจากการเดินทาง ความรักของชาวราศีตุลเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคมรักใครชอบใครศึกษาดูใจกันไปก่อนนะครับพฤศจิกาถึงธันวาดวงชะตาฟ้าเปิดคนโสดมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางและจากเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมครับระมัดระวังสุขภาพเส้นเลือดหัวใจและกล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้ายครับมีโอกาสรับพลังบวกแบบจัดเต็มสวดชินบัญชรอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และขอพรจากองค์เจ้าพ่อกวนอูมเหสักเทพถือเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้แห่งยุคครับ ราศีพิจิกเฮงยืนหนึ่งเรื่องงานก้าวหน้าธุรกิจรุ่งเรืองแต่รักลวงตาครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะแอบรักคนมีเจ้าของหรือมีคนมีเจ้าของมาชอบช่วงนี้ต้องระวังโรคใบที่3โรคใบที่4หรือจะมีโรคทับซ้อนเป็นไปได้นะครับต้องศึกษาดูใจกันก่อนครับเดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหาแม้ความรักจะเป็นรักลวงตาแต่โดดเด่นในเรื่องของธุรกิจครับช่วงนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดจะมีเพื่อนจะมีคนในสังคมเก่าๆชักชวนในเรื่องของการเงินการลงทุนดูให้รอบคอบได้รับผลกำไรดีครับในช่วงของเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจที่ดินซื้อขายหรือพัฒนา ที่ดินอสังหาริมทรัพย์เด่นเป็นพิเศษรวมไปถึงธุรกิจด้านบันเทิงและด้านจิวเวลรี่เครื่องประดับของประดับตกแต่งทั้งประดับตกแต่งร่างกายทั้งประดับตกแต่งบ้านเรือนรวยปังรวยมากรวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับ ระมัดระวังของมีคมการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงบาดแผลผิวหนัง ในช่วงเดือนมิถุนากรกฎา เดือนกันยาตุลา ดวงชะตาฟ้าเปิด สำหรับการงานด้านสาธารณสุขแพทย์พยาบาลเภสัชกรมีข่าวดีมีความก้าวหน้าในอาชีพครับ ชาวราศีพิจิกรับพลังบวกแบบจัดเต็มอธิษฐานจิตขอพรต่อศาลหลักเมืององค์พระแม่ธรณีบีบมวยผม ขอพรให้มั่นคงในเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานรวมไปถึงการดำเนินชีวิตและมีความรุ่งเรืองใครที่คิดร้ายว่าร้ายหรือเป็นภัยกับเราก็ขอให้แพ้ภัยตัวเองนะครับ ราศีธนูเฮงยืนหนึ่งรักลุ่งมุ่งออนไลน์และ marketing ต่างประเทศรวมไปถึงมีช่องทางงานใหม่ๆจากงานประจำครับจะเปลี่ยนงานจะขยับขยายงานจะเลื่อนตำแหน่งจะทดลองทำงานใหม่ๆช่วงนี้เดินหน้าลุยได้เลยครับมีโอกาสในการร่วมทุนร่วมหุ้นกับคนรักรวมไปถึงเพื่อนในช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนกันยายนครับเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมธุรกิจออนไลน์ธุรกิจที่เกี่ยวกับการศึกษางานด้านวิทยาศาสตร์วิชาการรวมไปถึงงานด้านการตลาดและต่างประเทศเด่นเป็นพิเศษครับการเงินในช่วงครึ่งปีหลังมิถุนาถึงกันยามีโอกาสดีในเรื่องของการลงทุนรับทรัพย์จัดเต็มครับแต่ในช่วงตุลาถึงเดือนธันวาเข้ามือซ้ายจ่ายออกมือขวาไม่ค่อยเหลือเก็บความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนคบแล้วรุ่งมุ่งแต่งงานครับในช่วงเดือนตุลาถึงเดือนธันวาคนโสดมีโอกาสมีคู่คนมีคู่มีเกณฑ์ขยายครอบครัวมีบุตรระมัดระวังสุขภาพเรื่องอาหารการกินระบบขับถ่ายเป็นพิเศษ รับพลังบวกจัดเต็มขอพรองค์ตัวเหล่าเอี้ยที่ศาลเจ้าพ่อเสือคือเฮี้ยงเทียงเสี่ยงตีกงนะครับและอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์ท้าวจตุโลกบาลที่อาวอล์กราชประสงค์เกสรวิลเลจ ชาวราศีมังกรเฮงยืนหนึ่งรักเด่นงานปังเลื่อนขั้นแน่นอนครับเดือนมิถุนาถึงเดือนกันยายนมีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ลงทุนดีได้รับผลตอบแทนคุ้มค่ามีผลกำไรดีครับโดยเฉพาะธุรกิจครอบครัวมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนเดือนตุลาพฤศจิกาต้องระมัดระวังมีเรื่องให้เสียเงินซ่อมรถยานพาหนะเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาโดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับงานด้านบันเทิงงานด้านจิวเวลรี่ธุรกิจเสื้อผ้าธุรกิจออกแบบตกแต่งภายในช่วงนี้โดดเด่นเป็นพิเศษครับและสำหรับใครที่กำลังหางานเปลี่ยนแปลงงานมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในช่วงเดือนตุลาถึงเดือนธันวาคมครับความรักของชาวราศีมังกรมิถุนาถึงเดือนกันยาคนโสดมีโอกาสพบเจอความรักที่ดีในช่วงตุลาถึงธันวาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษความเข้าใจผิดหงุดหงิดหัวใจกันช่วงนี้ต้องให้เวลากับคนที่เรารักด้วยนะครับสุขภาพระมัดระวังเส้นเลือดความดันกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาครับช่วงกลางปีถึงปลายปี 2567 ชาวราศีมังกรรับพลังบวกแบบจัดเต็มขอพรองค์หลวงพ่อบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงครามและอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์ไฉสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่วัดจีนประชาสโมสรหรือวัดเล่งฮกยี่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ชาวราศีกุมครึ่งปีหลังเฮงยืนหนึ่งเรื่องโชคลาภรับทรัพย์จัดเต็มรวมไปถึงเรื่องการลงทุนครับแต่งานประจำเอกสารสัญญาเลื่อนล่าช้ามิถุนาถึงกันยาปวดหัวยุ่งวุ่นวายไปหมดครับแต่การลงทุนโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงตุลาถึงเดือนธันวามีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถได้ทรัพย์สินจากน้ำพักน้ำแรงและผลกำไรจากการลงทุนครับ ความรักของชาวราศีกุมคนโสดยังโสดอยู่ต่อนะครับยังไม่มีคู่ครับรักใครชอบใครช่วงนี้อาจจะแบบแอบรักข้างเดียวไปก่อนในช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนตุลาครับเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวาดวงชะตาฟ้าเปิดช่วงนี้คนรักเก่ารีเทิร์นรวมไปถึงมีโอกาสพบเจอความรักใหม่ๆจากเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิมแนะนำด้วยครับระมัดระวังสุขภาพทางเดินอาหารกล้ามเนื้อกระดูกข้างซ้ายโดยเฉพาะเดือนมิถุนาเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกาเป็นพิเศษครับ รับพลังบวกจัดเต็มอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระพุทธไสยญาติหรือพระปางไสยญาติโปรดอสุรินทราหูที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดโพหรือว่าพระนอนจักรีที่สิงห์บุรีหรือองค์พระนอนทั่วประเทศไทยเพราะพระปางไสยญาติหรือว่าพระนอนนั้นจริงๆแล้วคือปางโปรดอสุรินทราหูครับอธิษฐานจิตขอพรให้พลิกร้ายกลายเป็นดีมีแต่ความสุขสวัสดีโชคดีมีชัยใครที่คิดร้ายว่าร้ายกล่าวร้ายเป็นศัตรูคู่แข่งขันก็จะกลับใจมารักใคร่สนับสนุนส่งเสริมครับสวดติหังจะโตโรทินังทั้งหมด8จบ ชาวราศีมีนเฮงยืนหนึ่งงานก้าวหน้าการเดินทางรับทรัพย์ ช่วงนี้ 8651 ชุดเลขที่มีความหมายถึงความรักและผู้ใหญ่ส่งเสริมยืนหนึ่งและนำโชคดีมาให้ครับมิถุนาถึงเดือนกันยางานก็ยุ่งยังมุ่งเรื่องรักอีกโอ้โหวุ่นวายไปหมดเลยนะฮะต้องบริหารจัดการเวลาให้ดีด้วยช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนธุรกิจขนส่งโลจิสติกธุรกิจส่งออกเด่นเป็นพิเศษครับในช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยางานราชการมีผู้ใหญ่ส่งเสริมมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีครับ แม้การงานจะโดดเด่นการเดินทางจะรับทรัพย์มีความก้าวหน้าแต่เรื่องของการเงินต้องระวัง การโดนหลอกลวงครับเงินเข้ามากแต่ระวังเรื่องเอกสารสัญญาผิดพลาดการโดนหลอกลวงหรือว่าใช้จ่ายในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องช่วงนี้ต้องรอบคอบเป็นพิเศษครับมีโชคดีจากการเดินทางทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ความรักของชาวราศีมีน เดือนมิถุนาถึงเดือนกันยา เวลาไม่ตรงกันความสัมพันธ์ก็ขาดหายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูแลแล้วก็จัดเวลาให้สมดุลด้วยครับ สุขภาพระมัดระวังโรคตาหูคอจมูกนะครับ ดูแลเป็นพิเศษ ชาวราศีมีนรับพลังบวกจัดเต็ม อธิษฐานจิตต่อเสาทีกงหรือเสาฟ้าดินที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ ฟ้าต่อดินดินต่อน้ำ ฟ้ารับรู้ดินรับฟังสวรรค์รับทราบ ฟ้าปกป้องดินคุ้มครอง ทวยเทพอำนวยพร รับรองสำเร็จแน่นอนครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสติคิดดีทำดี พูดดี ดวงดีแน่นอนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครึ่งปีหลัง 2567 สำเร็จทุกราย และติดตามชมผมได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของคฑา ชินบัญชร เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑา ชินบัญชร สวัสดีครับ